สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Muji แต่ว่าไม่ใช่ Muji ธรรมดานะ เป็น Muji เขาบอกว่าเป็นสาขาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย อยู่ที่ห้างวันแบงคอกนะคะ จริงๆ
เอารถเข็นมารถเข็น
รถเข็นเลยเหรอ เราจะเอาอะไรปะ เรายังไม่รู้เลยเราจะซื้ออะไรอ่ะ เอาไปก่อนก็ได้ คือจริงๆเคยมาแล้วนะสาขาเนี้ย ถ้าใครเคยดูคลิปคือพิมพ์อ่ะ เคยมาวันนั้นที่ตามใจพิมพ์หนึ่งวันใช่ไหม แล้วพิมพ์ก็มาซื้อไอ้หมอนที่มันใหญ่อ่ะ แล้วมันเกะกะเตียงมากนะขอบอกมัน occupy พื้นที่แบบ บนเตียงซึ่งเกะกะแต่พิมพ์ก็บอกว่าแล้วแม่ก็บ่นเนี่ยซื้อมาเกะกะนู่นนี่แม่ก็บ่นบ่นบ่นลูกก็บอกหนูใช้เมื่อกี้หนูยังเอามานั่งอยู่เลย เขาใช้ไหมเขาใช้จริงไหมป้าเป็นพยาน
อืมไม่แน่ใจอ่ะใช้ไม่เยอะหรอก
คือเขาใช้แต่ไม่เยอะเออ
เดี๋ยวนี้พาเดินดูหน่อย
ว่ามันมีอะไรบ้างมันก็จะมีเนี่ยเดิน
ใช่วันนั้นไม่ได้เดินทั่วแต่เสื้อผ้าไม่ไม่ดูมั้งนะเสื้อผ้า
ใช่ ก็ก็คือมันเข้ามาปุ๊บมันก็จะเป็นโซนเสื้อผ้าหญิงเสื้อผ้าชายชุดนอนอะไรเงี้ยอันเนี้ยเหมือน
อ๋อชุดนอน Muji
ใช่
ไม่เคยดู
มันจะเหมือนสาขาอื่นๆทั่วๆไปที่เซ็นทรัลเนี่ยอย่างรองเท้าอะไรพวกเนี้ยมันก็เหมือนกันชุดนอนก็เหมือนกันชุดนอนชุดชั้นในอะไรเงี้ยรองทงรองเท้าเรามองมองดูมันก็คือเหมือนกันก็เหมือนกันหมดมีอะไรที่เพิ่มจาก Muji อื่นนะคือเหมือนพอพื้นที่มันใหญ่มันก็โชว์ของได้เยอะอย่างงี้ป่ะ
อืม
อืม นี่อะไรอะป๊าป๊า อ๋อมันเป็นผ้าแบบเย็นป่ะ
แต่หมอนเนี่ยแม่เคยซื้อไปแล้วมันเหลวอ่ะ
มันมันเหลวป่ะอันนี้ไส้มันไม่เหมือนนะไส้มันไม่เหมือน อันนี้มันจะเหมือนกับตัวที่อยู่บนเตียงเราอะ
หรอ
เฮ้ยดีอะ
แต่มันไม่ค่อยสวยนะ
มันเย็นน่ะป้าจับดูดิ เนาะ มันเหมือนกับไอ้ตัวแมวน้ำที่เราซื้อมาจากไอ้ ซื้อมาจากญี่ปุ่นอะ
มันไม่เย็นขนาดนั้นนะมัน
มันไม่
เขาเรียกอะไรอ่ะบาไม่ชอบเพราะผ้ามันจะติดใน ติดหนังอ่ะ
อ๋อ
ผ้ามันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ใช่ใช่ เนี่ยมันติดเวลาหนังฉีกอันนี้เพนกวินเล็กเพนกวินใหญ่วาฬเล็กวาฬใหญ่
ใช่ คือมันไส้มันคล้ายๆกึ่งๆไอ้นี่นะ bean bag มาใช่ไหม
เออใช่มันจะมันจะนิ่มแต่ว่าไม่ได้เหลวมาก
อ๋อไปดู bean bag แป๊บหนึ่งได้ไหม ที่เนี่ยมี bean bag แต่ว่าตอนแรกจิ๋วไว้จะไว้ห้องหมาแต่จริงๆไว้ไม่ได้หรอกเพราะว่า
เออหมากัดหมดเลยหมากัดทุกอย่างต้องแบบหวังว่าโตกว่านี้คือคือเราไปอ่านนะฝรั่งบอกว่าหมาเนี่ยเอ่ออะไรโกลเด้นของเขาอ่ะเขาเปลี่ยนเป็นแบบว่าเปรียนปิรันย่ารีทรีเวอร์แล้วไม่ใช่โกลเด้นรีทรีเวอร์เพราะมันแทะกัดทุกสิ่งอย่าง
หมากัดเละหมด จริง มาดูแผนกนี้ดีกว่าคุณแม่มา
นี่ไงนี่อันนี้เรามีอันนึงจำได้ป่ะแล้วเก็บเข้าตู้ไปเราไม่ได้ใช้เลยอ่ะ
นี่ มันเหลวมันเหลวใช่ไหม
อันนี้กระเป๋า ต่างๆ กระเป๋าใส่ของอันนี้เป็นที่รองคอเวลาไปไปเที่ยวแบบนั่งเครื่องบินยาว
ไอ้ขวดแบบพวกเนี้ยเดี๋ยวนะ
ๆนี่ขวดเอาไว้ทำแบ่ง
อ๋อเหมือนป้าเคยต้องการแต่ได้มาแล้วเป็นที่ใส่น้ำมัน แต่ว่ามันไม่ดีตรงที่ว่ามัน เออมันไม่เป็นสเปรย์คุณแม่
มันฉีดออกมาเป็นเส้นอย่างนี้ใช่ป่ะ
ใช่มันมีขวดที่เป็นสเปรย์ไหมอ่ะ
อันนี้เป็นสเปรย์แหละแต่อันนี้มันใส่น้ำมันพืชได้เหรอป๊าป๊าแบบกินน่ะ
อ๋อท่อมันเล็กไปมันจะอุดตันใช่ไหม
ใช่มันมันอันนี้เอาไว้ใส่พวกน้ำหอมโลชั่นแบบอะไรนะพวกน้ำหอมหรืออะไรมากกว่าไหม
อืม
แปรงสีฟันนี่เขาจะมีที่ใส่แปรงสีฟันเก๋ๆเห็นไหมน่ารักดี แต่บ้านเรามีที่เสียบแล้วก็ไม่ต้องใช้นะคะ
แปดสิบฟันเท่าไหร่แปดสิบเก้าบาทเหรอ
ไม่อันนี้ เออใช่
อ๋อนี่ไงขวด
เขาบอกว่าเปลี่ยนหัวได้ฮะ
ขวดนี้เราเสียไปขวดหนึ่งมันต้องขวดนี้แพงในเว็บมันขวดละ
ใช่เอาไปไหม โอ้อันนี้ร้อยห้าสิบ
ยี่สิบ ใช่ไหมยี่สิบสามสิบป่ะ
อ๋อมันลดราคาเปล่านี่ไง
ก็ยังแพงอยู่ดีนะ
เอ๋ อันนี้ขวดละ
นี่ขวดเปล่าป่ะ
เก้าเก้าใช่ใช่ก็คือเอาไว้ถ้าหัวเป็นแบบนี้มันสำหรับใส่แบบ
ขวดเปล่า โฟม
โฟมแบบที่ปั๊มออกมาเป็นโฟมแต่ถ้าหัวแบบนี้จะเป็นธรรมดา
เป็นเหลวอืม
เออเป็นเหลวเป็นเจลธรรมดาทีนี้ของที่บ้านพังไปขวดหนึ่งแต่ป๊าบอกว่าซื้อในเว็บดีกว่าแต่ถ้าซื้อในเว็บค่าส่งอีก
อืม
สามสิบบาท รวมกันเป็น
อืมไม่เอาเลย
<laughs> ก็ซื้อในเว็บเราซื้อหลายๆขวดหน่อยเนาะ
ซื้อได้หลายขวด
ไอ้กล่องแบบนี้เราก็เคยซื้อไปใส่ของทีละยี่ห้อนี้เลยอะของ Muji เนี่ย ได้ผมผมอันนี้อะไรอะหว
นี่อะไรคุณแม่เนี่ย
ี อันนี้หรอ sample คืออะไรหวีป่ะ ไม่ใช่เอาเป็นถ่านคืออะไรคะเอามาวางไม่เกี่ยวกับตรงนี้เลยแม้แต่นิดเดียว อืม แล้วอันนี้มีอะไรคะ ที่ขัดหลัง ขัดหลังดีไหม
ไม่เราไม่ถึงเคยใช้อ่ะ
เออแล้วก็ถูตัวทำไมเอามือถูเนี่ยแหละใช่ป่ะ
แต่ก็ไม่ถึงนะแต่ก็ไม่เคย
เออแล้วแม่อันนี้มันยาวอ๋อไม่เกี่ยว
ไม่เคยถูก
<laughs> ต้องอย่างนี้โอเคเสร็จอย่างนี้เออเนาะแล้วคิดว่าขัดหลังก็ดีเหมือนกันนะ
ทุกอย่างสีขาวหมดเลยดูดิ
อืม
ในห้องน้ำเขา
แนว Muji ไงแนว Muji เนี่ยตอนแรกว่าจะซื้ออย่างนี้ให้พิมพ์อันนึงเห็นเขาชอบแบบขัดถูตัวอะไรเงี้ยเขาน่าจะ happy มีความสุขอันเท่าไหร่ เอ้ยอะไรร้อยยี่สิบเนี่ยแล้วทำไมมันต้องดึงสองด้านอ่ะ อ๋อไว้อย่างนี้ตีฟอง ตีฟองใช่แล้วก็แบบนี้
เหรอ ไว้แช่อ่างเปล่าจิ๋วไม่ได้แช่อ่าง
ไม่เขาไว้ยืนอาบนี่แหละไม่
เดี๋ยวเขาซื้อเองอ่ะ ตอนนี้ซื้อไปไม่ถูกใจให้เขาซื้อเองดีกว่า
ฮะ เขาซื้อไม่เป็นเขาไม่รู้ว่ามี item นี้หรือเปล่า อันนี้ไว้ทำอะไรอ่ะ
ตะแกรง
ก็ไว้วางของทั่วไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม นี่กะละมังอาบน้ำในห้องน้ำปะใช่ไหมญี่ปุ่นก็ชอบมีกะละมังมีขัน
อืม
ขัน แล้วก็มีที่ขัดส้วม
ขันตันหน้าตาตลกมากเลย
น่ารักดีออกโอ๊ยเมื่อยวางแล้วกันนะ แล้วมีอะไรอีกอันนี้มันเป็นอะไรอ่ะ body care มันเป็น facial foam body lotion อะไรแบบนี้
อ๋อเขาขายเป็นน้ำหนักอ่ะคุณแม่เนี่ย
ขาย ใช่เนี่ยแล้วเธอก็ซื้อแพ็ค
กรัมละหนึ่งจุดสี่ห้ากรัมละสาม
แล้วเธอก็ซื้อแบบนี้มาให้เขาเติมอ่า
อ๋อ
ปวดไหล่ ไปทางไหน
อืม เนี่ยของพวกเหล่านี้คือ Muji สาขาอื่นมีไหมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ คือเราว่ามันอาจจะมีแต่มันไม่ได้โชว์อลังการแบบนี้หรือเปล่า อันนี้โทนนิ่ง อันนี้เป็นพวกเครื่องสำอาง เราก็ไม่รู้ว่าสาขาอื่นไหมเราไม่เคยเดินดูละเอียดเลยนะ เนี่ยมันก็จะมีพวกทาน่า moisture ต่างๆด้วยอ่ะ เออ เราไม่เห็นรู้เลยว่า Muji มีพวกนี้ คืออาจจะไม่ได้เดินเดินจากตรงปากกา <laughs> เดินจากปากกาอ้ามีขนมของกินด้วย แต่วันนั้นเขาบอกว่าซื้อไปแล้วมันไม่อร่อยเลยอ่ะ แล้วพออีกวันหนึ่งมดก็ขึ้นแบบ
หรอ
เอาทิ้งไปเลย <laughs> มดขึ้น
แต่เราเคยซื้อที่ญี่ปุ่นนะ
เราเหมือน เราเคยซื้อที่ญี่ปุ่นแล้วมันอร่อยแต่จำไม่ได้ว่า
นี่นี่
item ไหน
ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยเปล่าคุณแม่
จำไม่ได้อะอันนี้ไม่ใช่นี่มันอะไรอ่ะ ถั่ว banana กล้วย <laughs> กล้วย อืม อันนี้มะม่วง นี่เคลือบมะม่วง นี่ก็เคลือบกล้วยเออ
ห่อกี่บาทอ่ะโอ้ร้อยหนึ่งเนี่ย
เออ อันนี้บลูเบอรี่เออ
ราคาสูงอยู่
เนี่ยแล้วก็จะมีเป็น เฮ้ย เราเพิ่งเห็นพิมพ์วางไว้เอากลับมาวางไว้
ของ Muji นี่แหละเหรอหรือ
หน้าตาแบบนี้แต่
เนี่ยคุณแม่ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่
ไม่รู้ เออ
โอ้แต่แพงนะเนี่ยนี่กี่เม็ดร้อยสามเก้า
เท่าไหร่ โอ้แพงเหมือนกันเนาะ
มีประมาณ
น่าจะเป็นสตรอเบอรี่แห้งด้วย
สองสี่หกเจ็ดแปดเม็ด
อืม อันนี้ถั่วเหรอ peanut วาซาบิ
สินค้าแนะนำนะ
อืม เหรอ เนี่ยแล้วก็อันนี้เค้กกล้วยหอมแน่เลยใช่ป่ะ ไม่ใช่อะไรก็ไม่รู้อ่ะ ตัว
อืมขนมไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่
ลูกอมรสชาติหวานละมุนมีลูกอมบ๊วยพี่หู
เฮ้ยน่าสนใจนี้
มันเป็นบ๊วยใสๆอันนี้น่าสนใจ นี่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  เหมือนคุ้นๆเลยว่าเหมือนเมื่อก่อนเธอกินที่ไหนแบบเนี้ย
เฮ้ย แต่มันเป็นของจีนไงอันนั้นอร่อยแต่
ที่เธอชอบซื้อกินที่เป็นเออมีเม็ดบ๊วยอยู่ข้างในอะนะ
ใช่ใช่ แต่นี่มันแพงเจ็ดสิบเก้าบาท
ของจีนอันนั้นมันจะลูกใหญ่กว่านี้ด้วยเราจำได้ ซื้อที่ไหนอะตอนนั้นอะที่ชอบซื้ออะจำได้ไหม
ก็ซื้อไม่จำไม่ได้
อืม
แพงไปไหม แพงไป
ลองชิมไหม ลองชิมไหม
แต่ปลาชอบกินนะแต่มันกินแล้วมันจะเจ็บลิ้นนะเพราะมัน
เออ ใช่แล้วก็มันก็หวานด้วยล่ะ
อ๋อแต่ของจีนมันมีทั้งเขาเรียกมีเม็ดมาด้วยอันนี้มันเหมือนจะขูดขูดมา
มันมีเม็ดด้วย มันมีเม็ดอันนี้เหมือนมันขูดเนื้อมาให้เฉย
เขาของจีนน่าจะสะใจก่อนไม่เอา ไงช็อกโกแลตที่ปลาชอบกินคุณแม่
ๆ เออ แต่เดี๋ยวนี้ให้เราทำให้ก็ได้นะปาก็เอาถั่วมาแล้วเดี๋ยวแม่ทำเป็นก้อนๆให้
ใช่แต่ราคามันสูงจังเลยมันดูมันมีนิดเดียวเก้าสิบเก้าบาท
เก้าสิบเก้าอูห่อมันเล็ก มันเป็นของนำเข้าไง มันก็เลยแพงหรือเปล่าอ๋อแต่มันเขียน อันนี้อะไร อ๋อ มะม่วงนี้จะเป็น only in Thailand
อืม
Thailand only เพราะว่าประเทศอื่นจะไม่มีมะม่วงป่ะ นี่อะไรอ่ะขนมคางกุ้งทอดกรอบ
โหขนาดขน
อันนี้ก็ only in Thailand
ขนาดขนมก็ยังแบบมินิมอลนะทุกทุกอย่างเนี่ยหน้าตาเหมือนกันหมดเลย
ห่อสีสันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันหมดเลยอ่ะนะ น่ากินมากเลยอ่ะอันหัวแพงนะเพราะว่าอะไรมันมีน้อยแล้วมันเจ็ดสิบเก้าบาท
มีน้อยมาก เยลลี่ส้มที่เราชอบกินกัน
ใช่อันนี้นี่แบบนี้ที่แม่ทำให้กิน
อืมจะให้แม่ทำให้กินก็ได้
ตอนเนี่ยยี่ห้อเพียวนี้เลยมั้งที่ตอนนั้นที่ชอบซื้อกินที่โน่นอะหรือเปล่า
อืมนี่กี่บาท
หรือเปล่าอันนี้มัน
โอ้ร้อยหกเก้า
ร้อยหกเก้าแม่
แคมุนซื้อไอ้ส้มโดทั้งขวดขวดเท่าไหร่ร้อยกว่าบาท
คนละร้อยจำไม่ได้แต่ว่าทำได้เยอะมากอ่ะเออฉะนั้นเดี๋ยว
ทำได้สิบถ้วย อืม เฮ้ยน้องทำขายดิ
แบบนี้เหรอแล้วมันจะส่งยังไงอ่ะ
อืม วันนี้ก็ส่งได้
เออแต่เธอต้องไปซื้อเครื่องซีลแบบนี้มาก่อนอ่ะขายซื้อไหม
ใครมุนทำอร่อยนะ
ใช่มีแต่คนชอบแบบเป็นคือเยลลี่อ่ะแต่บางคนที่ไม่คุ้นเนี่ยเขาจะคิดว่ามันแปลกตรงที่ว่าเนื้อเยลลี่อ่ะเนี่ยดูดิมันจะเหลวเป็นเหลวเละนิ่มๆมากๆเลยอ่ะแต่ป๊ากับพิมมันชอบกินมากแล้วแบบแม่ไปเจอสูตรเลยมาทำแล้วมันเหมือนเลย
มันจะเหลวเละเละ แล้วส้มก็ใช้ส้มดีส้มโดก็ได้มาตรฐานเลยอะอร่อย
ใช่ แล้วเราก็สามารถเปลี่ยนเปลี่ยนผลไม้นะเป็นแบบอ่าเป็นพีชเป็นอะไรอย่างงี้ก็ได้แต่ว่า
อ่ะทำขายเลยคุณแม่ไปหาซื้อเครื่องซิลก่อนปะ
นี่ไส้ ไอ้ข้าวพองอ่ะข้าวโพด
อ๋อ
corn corn puff เออ Muji เนี่ยใช่ป่ะ เป็น Muji ป่ะ
อืม
อืม ตอนนี้เราไม่เราจะไม่ซื้อพวกช็อกโกแลตใช่ไหมเพราะเราทำกินเองได้แล้ว
อืม
<laughs> อันนี้ cotton bud ป้าบ่นอยู่นี่ที่แม่ซื้อไปมันก้านอ่อนใช่ไหม
คุณภาพแย่มากซื้อจากไหน
ซื้อทั่วไปนั่นแหละแต่อันก้านแข็งๆอ่ะเดี๋ยวต้องไปซื้อที่วัดสันอืม แล้วก็อันนี้อะไร
วัดเสมียนมีไหม
เสมียนไม่มีอ๋อจะซื้อกระป๋องใส่อาหารหมา
มันนี่มันเล็กไปดูถ้วยก่อนไหมคุณแม่
ชามเหรอพูดถึงชามใช่ไหม
ชามอ่ะชามกินข้าวอ่ะ อ๋อนี่มันไม่ใช่แนวสไตล์ญี่ปุ่นนี่
มันอันนี้มันเป็นแนว Muji แบบเนี่ย
เป็น Muji แม่ชอบแนวสไตล์แบบญี่ปุ่น
แนวเรียบๆเออแบบร้านนินิโตริอ่ะอันนั้นน่ะ แล้วที่อยากได้ของนิโตริก็คือไอ้พรมที่ยืนแล้วไม่เมื่อยเพราะว่าไปยืนทำช็อกโกแลตดูไบนานๆแล้วมันปวดขาแต่คิดว่าถ้าเอาไปวางอ่ะเดี๋ยว
หมาแทะ
เออเดี๋ยวหมาแทะเอ้ย
ขวดน้ำดีไหม
มันเป็นพลาสติกนะหน้าตาดีเชียวล่ะดูสิ
ผมเทยากมาแบบเนี้ย
มันแล้วเวลาจะเททำไงเปิดอย่างนี้อ๋อ
ไม่เอา อันนี้ก็เป็นแล้วนา เฮ้ยตัวนี้ก็สวยดีคุณแม่
อันนี้ อันนี้ทำไงอ่ะไม่มีที่หิ้วอ่ะ
มันมีกองกรองไว้ด้วยใส่อะไร
ชามั้งแล้วเปิดไงอ่ะ เออ
เปิดยากไม่เอาเนี่ย
<laughs> ไม่รู้เปิดไง เฉลยอ่ะแต่อันเนี้ยน่ารักอันเนี้ย
มันเปิดยาก
สามร้อยเก้าสิบ
ไม่เอาเปิดยาก
ก็หมุนหมุนอืมไปดูข้างใน แก้วมันประหลาดนะมันเป็น ไว้ทำอะไร อันนี้คืออะไรอะป๊าป๊าโบพิกอ๋อเวลาเธอจะจับชามร้อนไงที่แบบว่าคีบมันขึ้นมาอย่างเงี้ย
โอ้ไอแบบเนี้ยปั๊มกลัวไม่ค่อยอยากไม่ค่อยกล้าใช้อ่ะ
เออ กลัวมันร่วงพรวดลงมาใช่ป่ะ
ใช่
เฮ้ยอันนี้มันเป็นที่อะไรอ่ะ ที่ร่อนเราอาม่าให้เรามาแล้วอันหนึ่ง แล้วทำไมอันนี้ไม่รู้อ่ะป๊าป๊าเอาไว้ตักแบบพวกงี้แล้วให้น้ำมันไหลลงเหรอ
ของก็ตกไปด้วยสิมันไม่ได้เป็นตะแกรงอ่ะ
ไม่เธอต้องตักแบบพวกไข่อะไรอย่างงี้ไงที่มันใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อก็ตักไข่ได้อย่างเดียวอ่ะ
<laughs> ตะเกียบที่นี่เยอะดีวันนั้นซื้อแต่วันนั้นซื้อไปสวยนะ
เออนี่มันธรรมดา
ที่ซื้อที่นิโตเลียเออ
เฮ้ยช้อนก็หน้าตาดีนะเนี่ย
นี่ไง
แม่ช้อนหน้าตาดีแบบเนี้ยอันละร้อยยี่สิบ
ฟองน้ำ ไหน
จะมีแล้ว
เออ ช้อนเยอะละ ฟองน้ำต่างๆวันนั้นเราเห็นแม่เพื่อนพิมพ์อ่ะซื้อกันมาจากอเมริกาเป็นฟองน้ำที่ หน้าตาแบบนี้แต่สีสี
ฟองน้ำล้างจาน ซื้อจากอเมริกา
ใช่แล้วก็เป็นแบบมีประมาณหกชิ้นมั้ง หกร้อย
อืม
เออแต่เขาบอกว่าใช้แล้วมีความสุขไงแบบสวย
เหรอ
ฮะ
แม่ไม่ใช้นะพี่สาใช้
เออเดี๋ยวนี้แม่ไปร่วมใช้ด้วยแล้วเพราะแม่ไปล้างแม่พิมพ์อันเท่าไหร่อะมันไม่บอกอะป๊าป๊าเก้าสิบเก้า
แพงไหม
แพง คือเอาฟองน้ำทั่วไป สาม เอ็ม อะไรก็ได้เออพี่พี่สาวเขาบอกว่าเขาอยากได้ที่รีดน้ำที่เขาฝากเธอซื้อตั้งนานแล้วเรายังไม่ซื้อเขาเลยอะที่มันเป็นแบบเนี้ยแต่แบบที่รีดน้ำเอาอะ
นี่ไง รีดที่ไหนอ่ะ
ไม่รู้เขาไปใช้ที่ไหนมันมีฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วยอะ แล้วมันจะใช้ยังไงอะ
ก็เนี่ยเนี่ยแบบนี้ป่ะ
ไม่ใช่มันจะเป็นแบบมีแค่ฝั่งนี้อย่างนี้อย่างเดียวเลยอะ
ก็ใช้ฝั่งเดียวสิ
แล้วมันจะใช้ไม่ได้ไงเนี่ยดูดิใช้ไงอะ
มันมีกัน มันก็ซื้อในเว็บเอามีอยู่แล้ว
เออ เขาเขาฝากซื้อตั้งนานแล้วนะแล้วเรานึกได้เราเห็นเราเพิ่งนึกได้
อ๋อแต่นี่มันเป็นแบบหัวแล้วก็ไม้ต่อมันก็ดีนะคุณแม่ เนี่ย
อ่า
จะไปต่อหัวอะไรก็ได้
เอาไว้ขัดตำรูร่องนี้ใช่ป่ะตำรูร่องนี้หรอ นี่มัน <laughs> ของญี่ปุ่นมันช่างอะไรละเอียดอ่อนดูดิมีอันนี้ด้วยป๊าป๊า เอาไว้ขัดตำรูร่อง
อืม
ดีไหม มีหลายสิ่ง
ก็ใช้แปรงสีฟันก็ได้ปกติใช้แปรงสีฟันเก่า
เออทุก ทุกวันเนี้ย ช็อกโกแลตมันชอบไปติดในเล็บในซอกนิ้วในอะไรฮะ
อืม
เราก็ใช้แปรงสีฟันแปรงออก อันนี้ไม้แขวนเสื้อ
มันไม่หันก็หน้าตาดีนะ
สี่ร้อยห้าสิบอันนี้สี่ร้อย้ห้าสิบ
โอ นี่ตกลงได้ซื้อของอะไรยังอ่ะ
ยังเลยอ่ะ
ฮะ
แล้วรถเข็นมาไหมเนี่ย
มีแต่บอกแพงแพงแพง
ไม่ได้ซื้ออะไรเลยอ่ะเอาจะซื้อกล่องใส่ข้าวหมามีไหมอ่ะที่เนี่ย
อาจจะต้องไปนิโตริมั้งคุณแม่
จริงเหรอเออนี่ตุลีน่าจะมีนะใช่ป่ะ
อืม น่าจะคุณภาพดีหน่อยเพราะว่าที่แม่ซื้อไปมันไม่สามารถกันมดได้เลย
ใช่ซื้อจากสั่งจากเว็บแล้วแบบอยากได้แบบใส่สิบลิตรได้อันอันแค่นี้โอ้ตาย
นี่มาเครื่องเขียนแล้ว
นี่มาเครื่องเขียนอันนี้กล่องใส่พวกของ
โอ้ยของเขาเยอะจริงสาขานี้ดูดิ
ใช่เขาโชว์เยอะเลยเพราะว่าที่เขาใหญ่ ที่เซ็นลาดอันที่เล็กกระจิตเดียว อันนี้ที่เราซื้อให้พิมพ์ไปใส่ ใส่กล่องดินสอไปโรงเรียน
เฮ้ยเดี๋ยวดูนี้มันนึงเนี่ยเห็นมีพวก
ป๊าป๊าจะเอาอะไร
เครื่องเขียนต่างๆอะเครื่องคิดเลขอะ
<laughs> นี่
น่าจะดีนะ
เรามีแล้ว แล้วพิมพ์อ่ะจะเอาเครื่องคิดเลขใหม่เดิมอ่ะพิมพ์เป็นเครื่องคิดเลขแบบ เครื่องคิดเลขแบบ ใส่คอสแทนได้อะไรได้แบบเครื่องคิดเลขคณิตศาสตร์เลยอะไรเงี้ย
อืม
เอ่อแล้วมันบอกไม่น่ารักมันจะเอาแบบลายสวยๆบอกว่าลายสวยๆมันคิดแบบนั้นไม่ได้ มันคิดแบบมีตัวฟังก์ชันต่างๆเออเอาไปสอบอะไรเงี้ยไม่ได้
เดี๋ยวต้องใช้เครื่องคิดเลขเอาไปสอบ item อะไรนะที่จิ๋วต้องซื้อที่เนี่ยแมมทาร์ใช่ไหมเนี่ยวันนั้นที่จิ๋วมาซื้อ
เอาไปวันเดียวหายเลยเพื่อนเอาไปเล่นหักหรืออะไรก็ไม่รู้อะ
เหรอ
พังเลยเอาไปวันเดียวคือในห้องเรียนเขาอะ
โถ
ทุกๆคนจะใช้ของคล้ายๆกันเช่นปากกาของ Muji ก็จะมีคนเยอะมากที่ใช้ตอนหลังที่ซื้อล็อตไปซื้อไปล็อตล่าสุดต้องติดสติกเกอร์พันไว้แล้วก็ติดชื่ออะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นมันจะงงว่าเอ๊ะของใครกันแน่
อืม นี่ที่วางโทรศัพท์เหรอใช่ไหม วาง
ใช่หรอใช่ไหมวางได้หรอ เออก็วางได้นะสวยดีด้วย
แต่มันไม่น่ารักใช่ไหมคนไม่ชอบ
เรามีแล้วเป็นรูปต่างๆป้าเอาไหมล่ะ
ไม่เอา
<laughs> นี่ไงปากกาที่พิมพ์ชอบใช้ แท่งละยี่สิบเก้าบาท
เออจริงๆป้าใช้บ่อยนะที่วางโทรศัพท์อะป้าใช้ทุกวันเลยอะ
ใช่แต่เธอเที่ยวเอามาวางบนแก้วพิงกับแก้วน้ำคนอื่นแล้วฉันจะกินแก้วน้ำกล่องทิชชู่ไอ้นู่นไอ้นี่ที่แม่จะใช้ซื้อไปก็ได้นะอะไรก็ได้
ใช่ เมื่อมันซื้อในเว็บก็ได้แต่มันสวยมากเดี๋ยวดูก่อนเท่าไหร่นะ
ซื้อในเว็บนะเธอบวกค่าส่งค่าอะไรเท่าไหร่อ่ะเธอดูอันนี้เท่าไหร่
สี่สิบเก้าเออไปก็ได้ตัวนี้
เอออันนี้แหละ มันมีสีอ่อนกับสีแก่ป่ะป๊า
แล้วโทรศัพท์ป้าตั้งก่อนสิแต่มันตั้งไม่ได้ เอาสีอ่อนนี่
ตั้งได้ สีนี้ก็สวย ได้
ได้เปล่า
แล้วก็แนวนอนก็ได้ไงสมมติเธอจะดูคลิปใช่ป่ะเออ
เออป้าใช้บ่อยมากอ่าไปอันหนึ่ง
เอาเอาสีเอาสีนี้ป่ะ
ทำไมอ่ะอยากได้เหรอ
มันสวยกว่า
อ่าได้ได้
ไม่แล้วแต่เธอชอบ
เราชอบสีอ่อนจะให้ตามใจแม่
ไม่เอา
เอาสีนี้สีนี้ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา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 อันนี้นี่นี่
ไม่เอาสีเข้มสีเข้ม
ไม่ใช่เราไม่ได้ใช้เราไม่ได้ใช้อ่ะเนี่ยให้เธอเลือกเอาไหนอันนี้แล้วกัน
ล้อเล่นล้อเล่น นะครับ
เรียบเรียบหน่อยได้อันหนึ่งละของ เดินตั้งนาน
Muji สาขาใหญ่ที่สุดในประเทศซื้อได้แค่หนึ่งชิ้น
ซื้อที่วางหนึ่งอัน นี่ไงมีตะกร้าด้วยที่ตอนนั้นจะหาตะกร้าใส่ไหมพรมแล้วเราซื้อจากในเว็บเรากะว่าอู้ใส่ไหมพรมทุกอย่างได้ประมาณแค่นี้
แม่เป็นโรคแบบไม่ดูไซส์เลยเวลาซื้อของอ่ะใช่
แล้วพิมพ์ก็ด่าบอกว่าแม่เอาอีกแล้วแม่ซื้อมาไม่ดูไซส์เลย
หมดจัดการพวกนี้คุณแม่ควรจะไปเจเจไหมจ๊ะ
นั่นน่ะสิเจเจนะจะถูกกว่านะอันนี้เท่าไหร่
ฮะ น่าจะเป็นพันอ่ะ
จ็ดร้อยห้าสิบ เจเจน่าจะถูกกว่านี้เนาะ
อืม แต่ถ้าเป็นอันนี้เป็นอะไรอะผักตบเหรอ
มันเป็นผักตบชวานะ
อุ้ยนุ่มนะ
อืม
ก็ก็ซื้อไปก็ได้คุณแม่เพราะว่า
แต่เจเจก็มีไม่เจเจมันมีป่ะ
ซื้อไปก็ได้เนี่ยเนี้ยสวยดี
อุ้ยแต่ว่าทรงเนี้ยไม่เคยเห็นแต่มันมีกลิ่น
นี่เท่าไหร่
อืมกลิ่นผักตบชวาแรงมากห้าร้อยห้าสิบ
อืม
ก็ราคาสูงนะ
แต่ที่แม่ซื้ออันละไม่เท่าไหร่แต่ว่าซื้อมาหลายอันแล้วใช่ไหม
อันละร้อยกว่าบาทซื้อมันสองอันแล้วแบบว่าอันละกระจี๊ดเดียวใส่อะไรไม่ได้เลย
อันนี้ใส่พอไหมเล็กไปอีก
เล็กไปเธอต้องใหญ่ๆแบบเมื่อกี้อันใหญ่ๆอย่างนั้นเลยอ่ะเพราะว่าพิมพ์เขามี
ทำไมต้องเป็นตะกร้าก็เป็นกระป๋องเนี่ย
คือมันตะกร้ามันน่ารักกว่าแล้วมันหยิบหิ้วสะดวกเอออย่างเงี้ยไซส์เนี้ยกำลังดีเลยเนี่ยอันเนี้ย
กระป๋องพลาสติก เนี่ยแบบเนี้ย แต่พอมันลึกอะมันจะหยิบของยากนะมันจะรกนะ
ไม่หรอกเพราะว่าเขามีไหมพรมเยอะมันก็ต้องซ้อนๆกันถ้าเธอไม่ซ้อนเธอก็ต้องเป็นใหญ่มากเลยเป็น
อืมแพงไป
แต่ว่าขนาดนี้กำลังดีเลยอ่ะ ไม่งั้นวันหลังก็ไปดูจตุจักรให้เขา
ควรจะเป็นแบบพวกนี้ไหม ปิดฝาได้ด้วย
อย่างเงี้ยเวลาสมมติเธอจะหยิบไปดูอะไรเงี้ยไม่ต้องมานั่งเปิดฝาอะไรเงี้ยเออแต่ว่าก็ดีนะ
แต่มันกันฝุ่นได้ไง
เอออันนี้เท่าไหร่อ่ะ
ใช่
สองพันเก้าร้อยห้าสิบ
ฮะ
แพงจังเลย
โอ้จริงเหรอแม่
ก็นี่ไง พันนี้อันนี้อันนี้ใหญ่
โอ้
อันเล็กพันหนึ่งร้อยห้าสิบ
ไม่เอาอ่ะ
ก็กล่องเก็บของนั่นแหละ โอ้ยปวดหัว
นี่ best seller คืออะไรคุณแม่นี้
นั่งที่นั่งอ๋อไม่ใช่อ๋อที่วางแล็ปท็อป
ที่วางลำดับท็อป
แล้วมันจะนิ่มๆที่ตาก
อืมเป็น
อ๋อ
bean bag
นี่ไง bean bag แบบนั่งอย่างเงี้ยดี ตอนแรกวาดฝันจะไปนั่งเล่นในห้องหมากับหมาตอนนี้ไม่ได้เด็ดขาดหมากัดกระจุยแน่นอน
ใช่ อันนี้คือเบาะหมาเหรอเบาะนอนหมา
ใช่นี่ไงหมาเต็มเลยหมาแมวไอ้กล่องๆแบบนี้ที่กี้ที่เธอไปหยิบไงเอาไว้ไปแคมปิ้งเอาพลิกออกมาอีกด้านเป็นที่โต๊ะได้
อ๋อ
เออ
เราไม่ใส่แคมปิ้งเหรอ มันเป่าได้รอบทิศเลยดูดิ
มาแล้ว เออว่าใช่
เจ๋งไหม
หนาวสั่นเลยตอนเนี้ยสองพันสี่ร้อยเก้าสิบไม่ถูกนะเธอ
อืม
แต่ว่ามันหมุนได้สามร้อยหกสิบองศา
แต่ดูนี่นี่คืออะไรคุณแม่เต่าติงเหรอสวยดีนะ
ไม่ใช่
เนี่ย
อ๋อใช่
สวยดีเนี่ย
อ๋อมันมีหลายสิ่งอันนี้หม้อหุงข้าว นี่หม้อหุงข้าวมีพัดลม
แต่เตาติงเนี้ยสวยดีคุณแม่
ใช่แต่เรามีแล้วอ่ะเรามีแล้ว
มีแล้วแต่วันหลังเขาซื้อเท่าไหร่เนี่ยตอนนั้น
เตา
เราจะเราซื้อหลักร้อยเนี่ยเตาติงใช่ไหม
พันเก้าเก้าสิบจำไม่ได้แล้วซื้อเท่าไหร่แต่ถูก พัดลมมือถือเราก็เพิ่งซื้อให้พิมพ์ไปของ Muji อันหนึ่งซื้อที่เซ็นทรัลลาดพร้าวยังไม่ได้ใช้เลยใช้ไปแค่วันเดียวแล้วอากาศหนาวแล้วแล้วแล้วใช้ไปวันเดียวปิดเทอมแล้วเปิดมาอากาศหนาวยังไม่ได้เอาไปอีกเลย
ใช้ดีไหม
โอ้ปวดฉี่แล้วนี่อะไรอ๋อนี่ก็ที่พ่นน้ำหอม
เดี๋ยวดูหมอนนี้
หมอนอิงหมอนอิง หมอนอิง บินแบบอันเท่าไหร่อ่ะ น่าจะหลาย
ห้าพันคุณแม่
น่าจะหลายตังค์เพราะว่าวันนั้นที่น้องพิมพ์ซื้ออีแบบนั้นไปก็ต้องเท่าไหร่อ่ะเนี่ยตั้งหลายพันอ่ะใช่ป่ะ
ห้าพัน อืม โอ้นี่เป็นอะไรอ่ะ อ๋อหมอนข้างเหรอ
<laughs> ทำไมมันใหญ่เนี่ยที่เรามีอันหนึ่งใช่ป่ะ
เป็นหมอนข้าง
แล้วเราก็เก็บไว้ในตู้ไม่ได้ใช้
เนี่ยที่จิ๋วซื้อไป
แบบนี้
เอ๊ะใช่ Muji ป่ะที่ปลาชอบไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ก็เราบอกให้ป้าเอาแบบนี้แต่มันเป็นเสื่อตาตามิเธอไม่ชอบ
อืมมัน
เธอไม่เอามันไม่ใช่เสื่อตาตามิด้วยมันเป็นสารแบบอะไรไม่รู้อะ
ปลากลัวเท้าแตกมันจะเก็บฝุ่นไง
อืม
อ่ะ
ถ้าแบบนี้มันก็มีส้นเหมือนของผู้หญิงอีกก็เลยไม่เอา อ่ะไปดูซิมันมีอีก ต้องจ่ายตังค์ซื้ออย่างเดียว
ดูตรงนี้
<laughs> ซื้ออย่างเดียว อุตส่าห์มา Muji สาขาใหญ่ที่สุด ซื้อหนึ่งอย่าง <laughs> ได้มาหนึ่งชิ้น <laughs> ไม่ได้อะไรเลยก็ไม่ใช่ไม่ได้เลยได้มาหนึ่งชิ้นอะก็คือว่าเดี๋ยวเราจะไปนิโตริต่อเพราะว่าน่าจะถูกจริตกับนิโตริมากกว่าเป็นแบบร้านคุณแม่บ้านญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
อืม
ร้าน Muji มันจะออกแนวแบบแนว Muji Muji
แม่ซื้อถังขยะไป work ไหม
ขยะที่เนี่ย work ชอบมากเลยแมวรื้อไม่ได้แล้วโอ้ยดีใจมาก แมวมันมายืนมองเราทิ้งขยะด้วยความแบบ แม่เปลี่ยนถังขยะแล้วหนูจะเอาอะไรรื้ออย่างนี้ แบบนี้เลยที่ต้องการคือมันจะเป็นกล่องใส่ข้าวสารใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็แบบเปิดอย่างเงี้ยเพื่อตักมันจะง่าย
ว่ามันกันมดได้เหรอคุณแม่
นี่ไงมันแนบนะเธอมันอย่างเงี้ยมันแนบเลยเหมือนข้าวสารอย่างเงี้ยอันนี้มันเอาไว้ใส่ข้าวโดยเฉพาะแนบสิมันต้องกันชื้นด้วย
ข้าวสารต้องแน่ใช่ไหม แล้วเผื่อใครตักไปกินทำไงล่ะ
ก็มองเห็นอยู่ไหมว่าเป็นข้าวมา เนี่ยสองเก้าเก้าหรือว่าดี
แล้วนี้อันนี้เป็นแบบไหนแบบนี้
อันนี้เหรออันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
อ๋อไม่ใช่
ไม่รู้เลยอ่ะ
อ๋อข้าวสารมีอันแบบเดียวเลยเหรอ
เนี่ย อืม
กี่บาทคะ
อ่ะแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋ออันนี้ก็ข้าวสารแต่ว่ามันใหญ่
นี่ก็ฝาอยู่นี่มั้งฝาแยกมานี่
ใช่ใช่ใช่
อ๋อนี่ใหญ่ดี
เฮ้ยอันนี้ใหญ่ดีเท่าไหร่สามเก้าเก้า เอออย่างนี้ใหญ่ดีเพราะว่า
ทำไมต้องแยกฝามาด้วยขายแยกมาฝา
เปล่ามันวางไม่ได้ป่ะเฮ้ยขายแยกเหรอทำไมอ่ะ อย่างนี้ไง เออไม่ใช่
อ๋อเอาไซส์ใหญ่เลย อ๋อเขาแยกเพราะว่าจะได้ซ้อนได้ไง
อืมอย่างนี้อ่าสิบสอง
อาหารหมากระสอบละยี่สิบโล
เออตัก เนี่ย
โอเคไป
ออนใหญ่เนาะโอเคได้แล้วเย้ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้ คือมันคือกล่องไข่ข้าวสารนั่นแหละประมาณเดียวกันหลักการเนี่ยไอ้กล่องใส่ข้าวหมาเนี่ย
ชื้นจากเครื่องปรุงคืออะไรคุณแม่
อ๋อ เขาบอกว่าบางทีแบบ ตักเครื่องปรุงอะตอมไม้ไงคือมันคือเขาบอกว่าอะไรอ่ะมันจะ ไม่ชื้นอ่ะสมมติเธอเอาอันเนี้ยใส่ไว้ในกระปุกเกลืออะไรอย่างเงี้ย
ใช้ตักด้วยใช้ไล่ความชื้นด้วย
เออเนี่ยเขาบอกว่าเป็นดินเบาที่เกิดจาก
เพราะว่าตัวช้อนมันเหมือน
เนี่ยซึมซับน้ำได้ดีเยี่ยมและสามารถแห้งไว
อืม อ๋อคล้ายๆกับไอ้วัสดุแบบ อะไรอ่ะ
ที่เสียบแปรงสีฟันของเราอันนั้นน่ะมันจะเปียกน้ำแล้วแห้งทันทีเลย
เออใช่ อืม
ได้ของสิ่งที่ต้องการแล้วไปจ่ายตังค์